สวัสดีค่ะ หนูชื่อกะเพรานะคะ พ่อแม่เรียกว่าเพาเพา เป็นพันธุ์เปอร์เซีย มีโลกส่วนตัวสูง แต่นิสัยน่ารักนะคะ มีขนยาวนุ่มๆด้วยค่ะ นี่คือมุมโปรดของกะเพรานะคะ พ่อกับแม่ทำบ่อปลาแล้วก็ดอกไม้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรอะแอบมองเขาเหรอ นี่คือสิ่งที่กะเพราชอบค่ะ นี่ก็คือของเล่นอีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆและกะเพราชื่นชอบ เป็นถังน้ำแข็งของพ่อ เห็นไหมคะ น่าอยู่ไหมคะ ขนกะเพราสวยไหมคะ น่ารักไหม กะเพราเป็นแม่แมวแล้วนะคะ มีลูก2ตัว ชื่อไข่ตุ๋นกับน้องแบ๊ก ส่วน2ตัวสีขาวที่ต่อยกันชึกๆๆๆนั้น อยู่บนท้องฟ้าแล้วนะคะ ใครบอกว่าหมากับแมวอยู่ด้วยกันไม่ได้ นี่ไงคะ หมากับแมวก็อยู่ด้วยกันได้ <laughs> อันนี้คือมุมโปรดของกะเพรานะคะ มีอากาศสบายสบายอยู่หน้าบ้านค่ะ รู้จักกะเพราพอสมควรแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ